ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ ฟังสบายๆได้ความรู้ค่ะ
ครับผม
ครั้งก่อนเราคุยกันถึงตอนที่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มีเสาเมฆเสาไฟนำทาง แล้วก็มีเรื่องกระดูกของโยเซฟด้วย ดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ว่าเอ่อเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น วันนี้เราจะมาดูกันต่อในอพยพบทที่ สิบสี่ ครับ เป็นตอนที่แบบพลิกผันมากๆเลย
ค่ะ เห็นว่าสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับผม เริ่มต้นบทนี้พระเจ้าก็สั่งโมเสส บอกชาวอิสราเอลให้เอ่อย้อนกลับไปตั้งค่าย ในจุดที่เหมือนจะไม่มีทางหนีเลยนะ
ย้อนกลับเหรอคะ ไปตั้งตรงไหนคะนั่น
ครับ คือให้ไปตั้งริมทะเลแดงเลย หน้าปีหาฮิโรธ ระหว่างมิกดลกับทะเล ตรงข้ามบาอัลเซโฟน ถ้ามองในมุมมนุษย์เรานะ มันเหมือนเดินเข้าไปให้เขาจับชัดๆเนี่ย
จริงด้วยค่ะ ทำไมต้องไปตั้งตรงนั้นด้วยล่ะคะ ดูเสี่ยงมากๆเลย
นั่นสิครับ ดูขัดกับหลักการทั่วไปเลย แต่ว่าตามพระคัมภีร์เนี่ย นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่า คือพระเจ้าบอกโมเสสเลยว่าจะใช้สถานการณ์นี้แหละ ทำให้ฟาโรห์เข้าใจผิดครับ ให้คิดว่าแบบชาวอิสราเอลหลงทาง หนีไม่รอดแล้วติดกับอยู่ตรงทะเลแดงนี่แหละ
อ๋อ คือจงใจให้ฟาโรห์คิดแบบนั้นเพื่ออะไรเหรอคะ มันเหมือนเอ่อส่งคนไปเสี่ยงอันตรายเลยนะคะเนี่ย
ครับ พระคัมภีร์อธิบายไว้ชัดเจนเลย คือพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทำให้ใจฟาโรห์แข็งกระด้างอีกครั้ง
อีกแล้วเหรอคะ
ครับ เพื่อให้ฟาโรห์ยกทัพตามมา แล้วทีนี้แหละพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางฟาโรห์กับกองทัพอียิปต์
เพื่อ
เพื่อให้ชาวอียิปต์รู้ว่าพระองค์คือพระเจ้า นี่คือคำอธิบายที่ตัวบทให้ไว้นะครับ ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกัน
อืม น่าสนใจมากค่ะ คือมีเป้าหมายชัดเจนเลย แล้วทางฟาโรห์ล่ะคะ พอได้ข่าวว่าอิสราเอลย้อนกลับไปทางนั้น เขาทำยังไงคะ
โอ้โห เปลี่ยนใจทันทีเลยครับ จากที่ยอมยอมปล่อยไปแล้วนะ พอข่าวไปถึงฟาโรห์กับพวกข้าราชการก็แบบเสียดายขึ้นมาเลย
เสียดาย
ครับ ประมาณว่าเราทำอะไรลงไปเนี่ย ปล่อยทาสพวกนี้ไปได้ยังไง เสียแรงงานไปตั้งเยอะ ความคิดพลิกเลย มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันเนาะ
นั่นสิคะ แล้วพอเปลี่ยนใจนี่คือลงมือเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไม่รอช้าเลย ฟาโรห์สั่งระดมพลใหญ่เลยนะ สั่งเตรียมราชรถศึกโดยเฉพาะเอ่อรถรบคัดพิเศษ หกร้อย คัน
หกร้อยคัน แค่รถชั้นยอดนะคะนั่น
ครับ ยังไม่รวมรถรบอื่นๆ ทั้งหมดในอียิปต์อีกนะ พร้อมทหารประจำรถครบแบบจัดเต็มมากๆ
โห นี่มันไม่ใช่แค่กองกำลังตามจับธรรมดาแล้วนะคะ เหมือนยกทัพใหญ่มาเพื่อจะจัดการให้สิ้นซากเลยหรือเปล่า
สเกลมันใหญ่มากครับ ดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังสุดๆ ตัวบทก็ย้ำอีกว่า พระเจ้าทรงทำให้ใจฟาโรห์แข็งกระด้าง และฟาโรห์ก็นำทัพไล่ตามชาวอิสราเอลไปเลย
ตอนนั้นชาวอิสราเอลกำลังทำอะไรอยู่คะ
พระคัมภีร์บอกว่าตอนแรกพวกเขาเดินออกไปอย่างกล้าหาญนะ แต่พอมาถึงจุดนี้ก็กำลังตั้งค่ายพักผ่อนกันอยู่ริมทะเลแดงพอดีเลยครับ
จังหวะพอดีเลยเหรอคะ
ครับผมกองทัพอียิปต์ทั้งม้า รถรบ ทหารม้า ก็ไล่ตามมาทันตอนนั้นพอดีเป๊ะ
นึกภาพตามแล้วใจหายเลยค่ะ เพิ่งรู้สึกถึงอิสรภาพแป๊บเดียว กำลังพักอยู่หันไปเจอฝุ่นตลบมาจากกองทัพที่น่ากลัวที่สุดกำลังพุ่งเข้ามา
ใช่ครับ มันคงเป็นภาพที่บีบคั้นหัวใจสุดๆเลย ความหวังความรู้สึกอิสระเมื่อกี้คงหายไปหมด
ค่ะ ด้านหน้าก็ทะเลแดง ด้านหลังก็กองทัพอียิปต์
ถูกต้องครับ คือจนมุมจริงๆ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางสู้ด้วยกำลังตัวเองแล้ว
เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุดเลยนะคะ ติดอยู่ระหว่างความเป็นไปไม่ได้สองด้านเลยจริงๆ ทั้งธรรมชาติ ทั้งกองทัพมนุษย์ที่แบบเกรียงไกรที่สุด
ครับผม มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ความเชื่อตอนเผชิญหน้ากับสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีทางออกเลย มันเป็นยังไง
คือพวกเขาเพิ่งจะออกมาจากอียิปต์ได้ไม่นาน กำลังตั้งค่ายอยู่ริมทะเลแดงตามที่พระเจ้าบอกเลยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์กำลังจะพลิกผัน
ใช่ครับ เหมือนกำลังจะได้พักหายใจแต่เปล่าเลย
โอ้โห ทั้งรถม้าศึก ทั้งทหารม้าตามมาติดๆเลย เรียกว่าข้างหน้าก็ทะเล ข้างหลังก็กองทัพฟาโรห์
เป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเข้าตาจนจริงๆครับ อิสรภาพที่เพิ่งได้สัมผัสกำลังจะถูกทดสอบครั้งใหญ่เลย พวกเขาติดอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ ระหว่างทะเลกว้างใหญ่กับกองทัพที่กำลังเดือดดาลไล่ตามมา
เหมือนชีวิตคนเราเลยนะคะ บางทีแบบว่าเจอทางตันไปต่อก็ไม่ได้ จะถอยก็เจอปัญหา
ใช่เลยครับ สะท้อนภาพนั้นชัดเจนมาก
พอชาวอิสราเอลเห็นฝุ่นตลบมาแต่ไกล เห็นว่าเป็นกองทัพอียิปต์เท่านั้นแหละค่ะ โอ้โห
ครับผม
กลัวสุดขีดเลย เสียงร้องระงมไปหมด แล้วก็หันไปสาดความโกรธใส่โมเสสทันทีเลยนะ แบบว่าต่อว่าแรงๆเลย
อืม
ที่อียิปต์น่ะไม่มีที่ฝังศพหรือไง ถึงได้พาพวกเรามาตายในที่เปลี่ยวๆแบบนี้
อืม
ทำนองนี้เลยค่ะ แล้วก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหม ปล่อยเราไว้ที่นั่นแหละดีกว่าเยอะ เป็นทาสยังดีกว่ามาตายที่นี่
โหเป็นคำพูดที่ออกมาจากความสิ้นหวังจริงๆนะครับ
มันสะท้อนความรู้สึกคนเราเวลาจนตรอกมากๆเลยนะคะ
ครับเป็นปฏิกิริยาที่ถ้ามองในมุมมนุษย์ก็พอเข้าใจได้นะครับความกลัวมันมีอำนาจมากจริงๆมันบดบังทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ทำให้มองไม่เห็นทางออก แล้วก็โหยหาอดีตที่คุ้นเคย ถึงแม้มันจะเป็นชีวิตทาสก็ตาม คือตอนนั้นคงลืมไปชั่วขณะเลยว่าใครนำออกมาแล้วออกมาได้ยังไง ด้วยฤทธิ์อำนาจแบบไหน
ลืมปาฏิหาริย์สิบอย่างไปหมดเลย
ใช่ครับ ความกลัวมันลบได้หมดเลย
แต่กับโมเสสเนี่ยเขาไม่ได้ตื่นตระหนกตามนะคะ
ครับ นิ่งมาก
กลับประกาศเสียงดังฟังชัดหนักแน่นมากบอกว่าอย่ากลัวไปเลยมั่นคงไว้คอยดูความรอดจากพระเจ้าที่จะมาถึงในตอนนี้พวกอียิปต์ที่เห็นอยู่นี่น่ะจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้วพระเจ้าจะสู้รบแทนพวกท่านเองพวกท่านน่ะอยู่นิ่งๆไว้
โอ้โห คำพูดปลุกใจท่ามกลางความโกลาหลจริงๆ
สุดยอดเลยนะคะ
นี่คือภาวะผู้นำในยามวิกฤตของแท้เลยครับ โมเสสไม่ได้บอกว่า เดี๋ยวผมจัดการเอง หรือผมมีแผน แต่ชี้ไปที่พระเจ้าเลย
ใช่ค่ะ
เรียกร้องความเชื่อมั่นให้วางใจในสิ่งที่มองไม่เห็น คือเปลี่ยนจุดโฟกัสจากปัญหาตรงหน้า จากกำลังของตัวเองไปที่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเลย
เป็นการเรียกศรัทธาล้วนๆเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ ทั้งๆที่สถานการณ์มันดูไม่มีหวังเลยจริงๆ
แล้วเรื่องก็พีคขึ้นไปอีกค่ะพระเจ้าตรัสกับโมเสสไม่ใช่แค่ปลอบนะคะแต่เป็นคำสั่งเลย
ครับผม
บอกประมาณว่าจะมาร้องทุกข์กับเราทำไมสั่งชนอิสราเอลให้เดินหน้าต่อไปเลย
สั่งให้เดินหน้านะครับ ไม่ใช่ให้รอเฉยๆ
ใช่ค่ะแล้วก็สั่งโมเสสให้ทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยคือให้ยกไม้เท้าขึ้นชูมือออกไปเหนือทะเลแล้วทะเลจะแยกออกให้พวกเขาเดินข้ามไปได้เหมือนเดินบนดินแห้งๆ
อื้อหือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
จากที่กลัวจนตัวสั่นเมื่อกี้กลายเป็นต้องก้าวเดินด้วยความเชื่อตามคำสั่งที่มันเหลือเชื่อมากๆ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือพระเจ้าไม่ได้แค่ประทานทางรอดเฉยๆ แต่ทรงเรียกให้มนุษย์มีส่วนร่วมด้วย คือต้องลงมือทำด้วยความเชื่อ
ต้องมีความเชื่อและการกระทำควบคู่กันไป
ถูกต้องครับ ประชาชนต้องเดินหน้า ทั้งๆที่ข้างหน้าเป็นทะเล ส่วนผู้นำก็ต้องยื่นไม้เท้าออกไป เป็นสัญลักษณ์ของการใช้อำนาจที่พระเจ้าให้มา เพื่อเปิดทางในที่ที่ดูเหมือนไม่มีทาง
เป็นภาพที่ทรงพลังมากค่ะ
และพระเจ้ายังบอกด้วยนะครับว่า เรื่องนี้จะทำให้พระองค์ได้รับเกียรติ ให้ทั้งอียิปต์ทั้งอิสราเอล รู้ว่าพระองค์คือยาเวห์พระเจ้าเที่ยงแท้ แล้วก็พร้อมกันนั้นทูตสวรรค์กับเสาเมฆที่เคยนำทางอยู่ข้างหน้า ก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังแทน
อ๋อย้ายไปกันกองทัพอียิปต์ให้
ใช่ครับทำหน้าที่เหมือนเป็นกำแพงปกป้องขั้นกลางระหว่างชาวอิสราเอลกับกองทัพอียิปต์ไว้เลย ปกป้องพวกเขาตลอดคืนนั้นเลย
โอ้โหตอนนี้เรื่องราวมันเข้มข้นสุดๆไปเลยนะคะไล่มาตั้งแต่พระเจ้าสั่งให้ไปตั้งค่ายในจุดที่เหมือนล่อเป้ามากๆเหมือนวางกับดักตัวเองเลย
ครับ ดูเหมือนไม่มีทางหนีทีไล่
แล้วฟาโรห์ก็มาจริงๆชาวบ้านก็กลัวสุดขีดต่อว่าโมเสสกันใหญ่เลยแต่โมเสสกลับยืนหยัดปลุกใจให้วางใจในพระเจ้า
อืม
และพระเจ้าก็เข้ามาแทรกแซงด้วยคำสั่งให้เดินหน้าต่อแล้วก็ให้ยื่นไม้เท้าออกไปเป็นสัญญาณของการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
เป็นฉากที่ทั้งบีบคั้นหัวใจแล้วก็ทรงพลังมากๆครับ มันคือการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ระหว่างความกลัวตามสัญชาตญาณของมนุษย์เรา กับความเชื่อมั่นที่มันท้าทายเหตุผล ท้าทายสถานการณ์ตรงหน้า ในอำนาจที่เหนือกว่า
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับกำลังปูทางไปสู่เหตุการณ์แยกทะเลแดง ที่จะกลายเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าของการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ตลอดไป
แล้วผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรในเรื่องการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางออก และความเชื่อมั่นในสิ่งเหนือธรรมชาตินี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้กันต่อ ในรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ตอนหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว